มันเต้นไปนั่น
ปลาใหญ่พะนะ
งูสิง
ลุงเขียว
อุ้ยมัน
เสียงมันสินั่น
อืม
มันถือกันนี่แมันบ่นี่
งูเหลือมตัวนี้
นี่ล่ะถือกันเหลียงๆนี่ล่ะแดงๆนี่ล่ะ
เว้ย ปะนะตัวมันเริ่มเพิ่มเลย
อายเอ้ยโอ้ละนะอายเอ้ยกูแลนตายได้ดิกูบ่เอามาเอาบ่ได้กูเอาบ่ได้
เออ
สิมาปล่อย
ได้นี่
กินปลา
ไปบ้านเฮาเฮ็ดหยัง
ประมาณสามสามสิบกิโลนี่ก็โจมทั้งโจมทั้งหนัก
เอาเจ้าเอาออกไปวัด
เอ๊ะโอ้ยเหี่ยวใหม่ไปเฮ็ดอู้
โอ้ยหนีมันล่วงโอ้ย
เป็นบ่าวอีนี่
เฮ้ย
ถ้ามันอยู่นิ่งๆไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยัง
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากให้มัน
งู
โอ
ติงตีแล้วนี่
สิงงูสิง
้ติงซะตีมันสิสวบมันนะค่อยขาดนั่นน่ะ
เอามันสวบอยู่ติ
สิงสิงเออ
มันงวบ
เล่นสวบเนี่ยมันเตรียมจะสวบเลยน่ะ
เอาบ่
เจ้าข้ออะไรพะ
ยกปากก็เด้อมันก็อยู่ในหันก็โจมมาหลดแล้ว
มัน มัน มันติดอันนี้แหมนี่แหม
มันเข้าอันนั่นไหม
มันติดอันนี้นี่
มันตีคอนโด
แขวมึงสิไปใส่นี่
โอ้
ก็ไปเฉย
ตีคอนโดนะจ๊ะ
มาแม่นออก
ไปฝ่ายบ้าน
เออไปเห็นมัน
โอ้ย
มือมือมันเต้นสวบมาหอดพี่ดิ
กูใส่เหรอ
โอ้ยมันบ่เคยอยู่น้ำคนยังประกล้าไปไกลปานนั่นเนาะ
ล้างเอาอันนี้แงะออกนะอยากอยากทายคักๆแหม
ข่อยบ่ได้หนึ่ง
เอาเออนั่นละว้ายหีมันลวกโอ้ย
หลัง
โอ้ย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 บักผีบอกมึงโอ้ย
มันสิขาด
โอ้ยพากันพากันห้อง
พี่บอกว่าถ้า
มันหยัง
คัน
ทางพี่จะแกล้งดีนั่น
ลูกละ
โอ้ยเจ้าไหนกล่าวมา
โอ้ย ทางพี่มันไอ้
มาหาพี่ปะวะ
มาทางพี่
ประมาณสามสิบกิโล
งูสิงงูสิง
อุ้ยบอกโอ้ยจะไปไกลหลายเถอะ
นะประมาณเมตรกว่า
โอ้ยเนาะฮือ
สองเมตรกว่า
งูสิง
ก็อยากได้คลิปงามๆเนาะฮือ
ขอยามันขาด
งูสิง
มันติด
งูสิง
จ้ะ
อย่าปากไม่ใช่นี่กระดาษ
งูสิง
เออ
งูสิงงูสิง
เออ
อืม
โอ้ย เสียงเขาเห่าเหรอ
อันอันอันจะเอาไปวัดให้ไปเบิ้งหนังตะลุงให้เขาไปเบิ้งเอาน่ะอึง
เออ
นี่จะเขาจะไล่ขาดแล้ว
แมน อุ้ย
เอาของอีหยังไปเขา
ดีตัวคอนโดก็ว่าขาดเบิด
หันเสียวไปเอาไปคนเบิ่งซื่อๆโลด
มึงอย่าเอาไปคนเบิ้งเอาใส่อิหยังไอ้
เขากระจอดในหมู่คนเบิ่งแล้วว่าหันนี่
แต่แต่ว่าปากมัดมัดคอมันไว้ดิ
ที่แรกกับพญาปัญญาก็มันปัญญากับไหวบัว
เจียวหยัง
เออ
มันหันบัวก็ว่ามาใส่เบียร์ก็มากามาเด้อมื้อแรกมื้อนั้น
ใส่นี่ก็ย่ามัน ฮะ
อืม
มีหยังเอาหยังใส่นี่สิอยู่
จอดพญาปัญญาเบิ่งอยู่หน้า
เอา
บ่เอาหยังใส่หางปลา
มาจะทง
บ่ก็ก็ล้อมแหมเอาหยังใส่จังซี่
บ่บ่เอาหยังใส่ดอกคุยกล้าใบ
มันก็สิไปแก้ค่อย
เสียงมันเดี๋ยวว่าเสียงมันเด้อ
ค่อยแก้เสียกออกเขาก็ ดึงเอาแต่นี่ค่อยมากว่าแต่มันสิไปใส่ดิ
อัน โตซ้ำนี่มันกินหมาได้พุ่นเด้นี่
บ่อยู่แล้วฮอดเด็กน้อยพุ่นแล้ว
งูสิงงูสิงงู
เออ
ก็บ่เก็บก็บ่เหลือแล้วเนี่ย
สิง
เอาจังไหนห่วงห่วงแห้งแท้
งูสิงงูสิง
บูเนี่ยมันเป็นสิล่ะ
งูสิง
มันเตรียมจะสัตว์กันแล้ว
งูสิงงูสิง
ทำมากยังอ้าปากสุดเลยอยู่
โอ้ยกูน่าจะคนบ่อันนี้นี่ล่ะ
เอามันกัดเป็นบ่นี่
อืม มันบ่กัดดอก แต่ว่ามันหันสิพันโต
แต่มันสวบ
เออ มันพันเอาเลยนี่ มัน
งูสิงงูสิง
มันได้
มันยังมันยังสิแม่น่ะนะ
เออ งูสิงเออ
อันมันได้แบบว่าอัน
มันหัดกระดูกเจ้ามันกินเจ้าเลย
ไม่รู้อะ
อัน
อัน
มันใส่
งูสิง
นางไม่
ปากเลย
เอาเพื่อออกงูเพื่อออก
ไม่อะ
โอ้ยอยังมันมาแลนใส่หางัวข่อยเด้อดิ
กูหัวหู
เออ เพื่อไผเอิ้งเอาออกให้มันเบิ่งหั่นเออ
มันกินงัวได้ดิดิ ออม
อืม
ข่อยมาว่านี่ล่ะข่อยว่าชวนข่อยอั่นไป
มันเบิ่งอยู่เทิงเฮียนมันเห็นอยู่
งูสิงงูสิงว้ายอีนี่ก็ได้
ถามคู่สา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
จะได้สัวแพงแถวอันต่อ
งูสิงงูสิง
โอ้ยอยังให้ตาไข่ขาดเด้อแม่
จะได้ เออ
มันบ่ขาดดอก
นี่
งูสิงงูสิง
ว้ายเสียมาให้
งูสิง
คนพ่อเฮ็ดหยังอีก
งูสิง
แต่ว่าโอ้ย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 
ว้า งูสิงงูสิงงูสิง
โอ้ ยหญ้ามาพันขากับห้องวันที่นี่
เออข้าแม่ฉันน่ะลามันจังให้อืมอาศัยมันเต็ง
อีหยัง
เออ
ฉันมันสิกัด
ย่านอันมันสิขาดนี่ตาไข่นิด
เออ
บอย
เดียวนึงเนี่ย
เอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว
เส้นนิดเดียวนึงอ่ะ